พี่น้อง สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง บ่แล้วดอก เอ้า หลายผู้หลายคนก็ถามหาอันอีเอี้ยงมาเนาะ มื้อเช้านี่มันสมองมันลีกลับแล้ว มื้อเช้านี่ มาง่อยบ่าแล้ว แต่ว่าสิจิกหัวอยู่หั่นบ่ น่าสิจิกอยู่มั้ง เนาะ รอๆ ไปพี่น้อง ยังอีกจักมื้อ เอ้า ยังอีกจักมื้อว่าซั่น นี่สิ 29 แล้วบ่แม่นติ 30 31 วันที่ 1 อุ้ย เลขสิออกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่อันเฮือนอ้ายเนาะ ร้านนี่แม่ อุ้ย ไผว่านะ มันขุดกับไผ เออ ขุดกับอ้ายหมอ โห แทน แทน หมากหินบ่ ขุดน่ะบ่ ฮะ แม่นติ อ้ายเฮาคือกันนั่นแหละ อ้ายเพิ่นอันนั้นก็ได้ ต้องมาใส่
มาแต่ยังไม่มาแต่เรือนป้าเตี้ย
อีเยี่ยมไปใส่ซะ
ไปหาที่
สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป้าลุง
ไปหาขี้ซี มันไปกับไผ
ไปกับเอื้อยทาน
แม่เด้อซะ
แม่เตรียมเรียนมาเตรียม
เฮ็ดหยัง
เราทำเรา
เริ่มขุดห้องน้ำแล้วพี่น้องเอ๋ย บ่ <laughs> โธ่ ตัวมันดินด่างว่าติแถวนี้นะ
โอ้ หินหนาเทิง
ลงทางลุ่ม
ไปถือบ่มีหินมานะ ร่วงขนาดเลยวะ
บ่ สิใส่ลงไปจักปอกเดียวนี่ หึ
แแม่น
ปดแล้ววะ แปดก็ขุดกว้างกว่านี้
ยังได้ย่ออีก
เออ
มันลงลิสิเหลือกซะก่อนสิเจือนเนาะ
เออ เนาะ มันจะง่าย
เอาแถวสี่บ่
เออ
เออ แถวสี่เมตร 80 พอ
แม่นติ
ความยาวเมตร 80 พอลูก
มันจะขึ้นมาสูงแม่นบ่
ความเลิกก็เมตร 80 พอ
บ่ฮอด 2 เมตรเนาะ
บ่ บ่ฮอด 2 เมตรก็ถ่วมแต้มหมดเลย
<laughs>
ปอกเอา ยาวมันเมตร 80 นี่ เพราะว่าเฮาเผื่อเฮาเปลี่ยน เอาปอกละ 80 เซน เฮาบ่ต้องปอกเมตร ปอกเมตรมันใหญ่โพด
ปอกห้องน้ำหั่นแหละ
ปอกห้องน้ำ 80 เนี่ยมันสว่างนะ
เออ ไปสั่งแล้วสิสว่างแล้ว
เอาปอกเมตรมันใหญ่โพด เอาลงมา
อ้ายเพิ่น อ้ายเพิ่นอีกอันนั้นน่ะ ผู้อ้ายเพิ่นน่ะหากสิไคแหน่ ไคกว่าน้องอยู่ มีห้องน้ำ มีไฟ <laughs> น้องบ่ติ
โอ้ยเนาะ
เออ
แม้แต่เนี่ยเสียหน้ายากนี่เลย ตายซอยแล้ว
มันมือสิครับอีพี่
งมเมินอยู่3-4 ปีเลย
ไป
โอ้จะแม่นสะอาด
อยู่แต่เฮือนมามันใส่ไพ่ ตัวไหนเขาใส่
ใส่นำเขามันก็นั่นน่ะแหละเนาะเขาก็ย้านคือกัน
แม่นแล้ว แล้ว เนาะเขา
มันเกิดปัญหาจากเรามันปะลามไปหาเขาเด้อบัดนี้
แนวมันแหละเอา
ไฟ มันเป็นหยังดอก เราก็สิได้แล้วแหละ รอรอไป มันบ่ยากดอกพี่น้องเอาเงินให้
กำลังเกะเอาอะ
พ่อใหญ่บ้านไปแล้ว แล้วมันบ่ยากดอกเงิน เขาเจ้าได้เงินแล้วแฮ่งก็บ่ยาก
กำลังเห็ดไว้นะไปแล้วอะ กำลังไปสมุนโคส่ง
อืม
แย่งไปแล้ว
อะไร บ่ดินดากนี่มันสิซึมอยู่นี่หือ
เติม
เขาแต่ว่าเขาบุกคนลงเลิกได้ มัน คันเป็นดินด่ามันเป็นดินเก็บน้ำเนาะเขาโกนลงเลิก
อืม
คันเขาโกนลงเลิกนี่มันเป็นน้ำขัง ถ้าเขาบ่โกนเลิกมันสิซึมเทิงเด้มันซึมไปได้ เป็นนั่นเด้ ของเขาเนี่ยแต่ ลงเลิกกับบ่ได้ก็ได้กิน มันจะถ่ายมันน่ะครับขุดตื้นมันนั่นเต็มอยู่ได้
มันสิเลิกปานใดเนาะ อันดินดากนี่เนาะ
เลิกเลยเลิกเลย จากนี่ฮอด
อะไรน้องเขาเจ้านี่ตัวนั้นก็แม่นบ่
แม่น
อยู่ป่าก็แม่นอยู่นี่ก็แม่น
โอ้
อยู่ป่าหานี่ก็มีเด้
สามน้องสี่น้อง
เนาะ ช่วงเห็ดครัวนี่เนาะเขาจะได้น้องเนาะ
เฮ็ดครัวเฮ็ดทาง
ครัวนี่ใส่ดินลาย เดี๋ยวทาง โอ้เขาจังว่าพอดีเลย น้องช่วงทำนองเนี่ย
ขุดแล้วพู้นแหละเนาะจั่งไปให้เขาเอาปอกมาให้เนาะ
แม่นแม่ เหลือจะหาจะฟังเขา มากให้เขาลงเลยนะบอก
แม่น
ให้เขา
มาก็ให้เขาเอาลงเลย
ลงเลยเลย
ถ้าแต่งก็ปรับคืนมันพอ ได้การแล้วหมื่นครั้งว่าเลยปอกนะ
โอ้ยพ่อ
โอ้ยเม็ด80นี่มันอีกเบิดแล้ว
โอ้เบิดนั่น เมื่อคือการได้ปวดเบี้ยกู
อันนี้มันก็เม็ดเลยเม็ดตายเลย
บ่ทันฮอดบ่ทันฮอด
โอ้ยไม่ได้มันเม็ดติดโลดแล้ว
สิได้แมทแล้วนี่นะ สิได้แล้วแมทนะ
ได้แล้ว80
ท่วมหัวหั้นแหละพอดี อืม มันดีแล้ว มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือมา
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆอ้ายเพิ่นว่า ฮ้วย ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยฮ้วยเนาะ คือสิงมมืดต่อไปแล้วเจ้าเอ๋ย ทั้งๆ
ดีแล้ว
ที่ทีวีเพิ่นก็มี จานดาวเทียมเพิ่นก็มีอยู่เทิงหลังคาพู้น เพราะว่าบ่มีไฟ <laughs>
ตักแน่ได้สิ
เออ คักแน่
ยังมีเบิด มีไฟ
โทรมาปลุกอยู่แล้วเจ้า
หึ
โทรมาปลุกแล้วลูกแล้วบ่ได้นี่วะ ก็ปลุกเขาบ่ได้ลงนะยาได้วะ
โอ้ย คนไปเยื่องเขียดนะ ว่าไปเยื่องเขียดเอาได้ยาวเยื่องเขียดน้อยเขียดน้อยเดียวเด้ ไปหาตัว แต่ตั๊กแตนที่ประตูนี่
เออโทรปลุกเอาข้าวเฮ็ดแล้วเพิ่น
เฮือนน่ะตรงอยู่พี่น้องเอ้ย แนมสังเกตเฮือนน่ะตรงอยู่ แต่ว่าเฮือนครัว
นี่เนาะ จะมีซื้อกาแฟเฮามื้อนี้เนาะ
ว่าเฮือนครัวนี่ เงินซื้อกาแฟบ่ เดี๋ยวสิเอาให้ดอก โอ้ย เฮือนครัวนี่บ่แล้วดอก บ่แล้วพี่น้อง อะไรฮะ มันกล้วยน้องซื่อๆ ก็กล้วยแล้วบาดนี้ โอนเอ็น โอนเอ็น จงเจก จงเจกนี่พี่น้อง ใส่ต่างนะเฮ้ย ของวัยรุ่น แต่เฮาตะกี้ก็ยังใส่ หากบ่ใส่แล้วเดี๋ยวนี้ เออ เพิ่นเอาดินใส่อันนั้นมา เอื้อยผู้ใหญ่นะไปหาขี้ซี อาชีพ ขี้ซีมันอยู่ในกกจิกนะพี่น้องเอ้ย บ่มีแบบอย่างให้เบิ่งว่ะ อะไร อะไรมันคือโอนเอ็นโอนเอ็นจังซี่วะ หึ
จริงเลย
อย่ากลัวแห้งนะติ ได้หยังกินข้าวมื้อนี้นะ
บ่มี
บ่มี
บ่ไปหา หาเขียดเขาละ
บ่ได้ไปหาแล้วก็บ่มีกิน คันได้ไปหาแล้วก็มีกินแน่ ของก็ของข้อขาด โอ้ย ใช่แม่นซาด พี่น้อง <laughs> ที่เฮาเว้าเรื่องรถเมื่อกี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยว ได้รถประจำบ้านเพิ่น คู่กาย อือฮึ เด้นี่ตัวที่เฮาเว้าว่าหน้ามันแตกออกเนาะ <laughs> มันยี่ห้อใดดอกหึ หือ คือมาขาดแท้ นี่แหละรถ โอ้ ฮอนด้าคักแน่บ่เดี๋ยวนี้บ่ หึ บ่แม่นเนาะ รถจีน เว็บจีน เว็บจีน <coughs> คนบ่มีสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ คนบ่มีแนวใดมันก็บ่มี มันก็ตั้งต่อบ่มี เหมือนคนมีน่ะรถเป็นเท่าใดคันบ่ ว่าหยังรถเป็นเท่าใดคัน รถราคาเป็นเท่าใดล้าน อันนี้รถราคาอันนำหมื่นหมื่นกว่าก็บ่มี บ่มีอันเงินซื้อแล้วนะ อันนี้นะ บ่ บ่อ้าย มันตายบ่อยอยู่รถนี่ ซ่อมบ่ให้เว้า
ว่าเช้านี่ก็พาเลยลูกเจ็บนอนตาย พาเมียตะกากันมาเลย
ฮะ
เฮ้ยน้อยจะหน้าบ้าน
รถล้ม
เบรกติดเบรกฮักเลยลูกไปเอานั่งทั้งหนา
โอ้
เขาก็ไป
โอ้ย จะแม่นสาดลูกหน้าบาดเบิดว่าซั้น เบรกมันติด มันไปไสมาไสก็ยากคุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันต้องมีมอเตอร์ไซค์ โพดโพ เฮากันเด้เนาะ เวฟปลาพร้าวเฮา เวฟเอส กับอีแดงเฒ่าเฮา กับดรีม มีอยู่สามคัน ดรีมก็กากกากอยู่ สิไปซ่อม ในสนามมันบาดนะ โหลดไปล่มซะบ่
ตัวหนาติด
หน้าถูกโหลด ใส่ อ้า โอ้ยเนาะ โอ้ย จะแม่นสาด ขอบโหลด โหลดมันห่างเกิน เด็กน้อยมันก็เจ็บแล้วบาดนี้ ปกติมาหมอสิยิ้มหัวใส่เราเด้ มันบ่ให้จังไปบ่ หึ
จักนี่
พากันไปซักยา
อืม
ไปซักอยู่ไสนะ
ผู้บ้าน
ตาซ่อง
อืม
เป็นหยังจั่งไปซักนะ
แม่บ่สำบาย
อืม เพิ่นเป็นไข้บ่
จัก
เป็นหวัด เป็นเมื่อย โอ้ย สิแม่นสาดนะสู มีแต่แนวโฮม แนวดีๆคือเขาน่ะบ่มีเนาะ เริ่มแล้ว
เต็มเลย เต็มแน่น้ำมันก็ปวดแล้ว
เซก็เซคักเซแน่บ่พี่นาง ไปแนวใดก่อนจังว่าไปอั่นลูกหน้าบาดนะ
เอ๊ะทำอ้ายเจ้าน่ะ
ว่า ฉีดยาป้าพี่นางไปฉีดยา
ข้าข่อยไปฉีดยาข่อยเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้อยู่ มาว่าเบรกติด
ขับมาเลยเหยียบเบรกมันตก
ขามา
เออขี่ค่อยหนึ่ง
โอ้ยเบรกเหยียบมันติดทื่อทื่อว่าคุยหน้าเนี่ยว่าหน้า
นั่นอีที่ขับรถเข้ามานะ ลูกสาวของอ้าย ลูกสาวของอ้ายที่อยู่ในอัน นั้นน่ะ
หมด
ลูกชายลูกสาว ผู้อยู่ในอันตักดินอยู่หั้น
ว่าแม่ยังมาหา
มันย่างมานี่
ทางได้เบรก
นั่น รถมึงมีจักคัน โอ๊ย <laughs> กูว่ามึงมีสองคันเอามาให้อามึงใช้แหน่
โอ้ยเฮา
พาเมียกับลูกไปหาหมอมึงดู เบรกติดลูกจะ หน้ามันบาดเบิดมึงขึ้นไปเบิ่งแหน่
จะเผ็ดอะไรเนาะ
โอ้สิแม่นสาด ของรถมัน รถมันพอเข้าของเก่าแหล้วเนาะรถน่ะ
นี่แน่ฮักพร้อมเบรกค่ะ เบรกฮักบ่เคยเบรกขนาดฮะ
อืม
เบรกแค่แม่อยู่
จะแม่นสาด
มาเห็นลูกอัน
เดี๋ยวแม่
อืม
โอ้ยตกใจ เจ้าเป็นกินสั่นจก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 
อืม
ฉันหลงด่าคนเหี้ยมึงเห็นที่แม่มึงได้ว่ะ
<laughs> เออ
มันเหินมันอยากมาแห้งเนาะ
<laughs> มันจะลงบ่
ลองเล่าไม่เคยเล่าจ้าเถื่อ
เออ <laughs> หน้าบาดบักหลายหนึ่งเอ้อหน้าบาดบักใหญ่
เอามาแล้วเราเอากัน ลงไปแล้วกันว่า ว่าเพิ่งบ่ถือเอาไปก่อนไปคือนี่แหละน่ะ
พ่อตื่นนอกมาอยู่ในนี่นี่
เอ้า
อ่ะน้ำฮอด
มันบ่มีห้องต้นห้องขี้ก็มาอยู่ในนี่แล้วมึง สิไปอยู่ไสซะ
ไม่ตื่นมาพ่ออีเล่พ่อไปใช้ ไปใช้เอาอีร้อยให้ฟองไปแล้วจะไปเลิกเลย
จบ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายๆ ที่ติดตาม
วัดอีกกัน
เออป้าดาถามว่าถือว่าป้าบ่ห่วยเอาดีๆป้าว่ะใช้โทรไปซะเมื่อคืนนี่นะ
เออ
จังว่าเขายังว่าอีกห่วยเขาก็บอก
เอาเลขนี้ปลาขาวก็ปลาเก่งเลย
ไป
มันขึ้นนะ
เขา
ปลาขาว
เอาบอกแปดทุ่มที่เขาพันนั่นแหละพันมอดนั่นแหละ
โอ้ย